อ่ะโอเค
Let's go here.
ก็ว่ากด E แล้วมัน <laughs> ไม่บินเป่าเป็นโดดได้หว่า
มันมีลง
ถ้าเขาลงนี่เราลงเรือนะ
เรือลงเรือหนึ่ง
Let's check out this way.
เขาลงเรือเขาลงเรือ เขาเป็นน้ำพริก
เพราะว่าน้ำพริกลงเรือเอ้ย
อืม
ถามหน่อยเร็วฮัลโหล
ฮ่าฮ่า
โอเค ขำในอยู่เนี่ย
There's a sentinel over here.
ขำในใจ
เขาสแกนผมอ่ะ
สิบอะ
ขอของหน่อยดีนิดเดียวเองโอ้
โดนแน่ โดนแน่บอกเลยโดนไล่แล้ว
ไม่เอาเราก็ได้ไปละ
แย่งไปแย่งของเขาโดนแน่
นิดเดียวเองอ่ะนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่
เขาโมโหเรา
ได้หรอ
I can use that.
ไม่ได้เดี๋ย
ของไม่ดีไปแย่งของเขา
โอ้โอ้ยโอ้ย
Getting shot
ตายไหมล่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
Variable. Shields
เขาไม่ไล่ใช่ไหม
ไม่น่า
อาจจะไม่
เขาไกลมากอ่ะเอ้ยแต่เขาโกรธมากเลยว่ะคือ
เขาโกรธเขาโกรธได้ปลาลองเห็นตัวเดียวไง
โกรธอะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ยหยุดยิงได้แล้วพ่อหนุ่ม
ผมโกรธครับผมโกรธ
อ่ะเขาไม่มาแล้ว
R301 here.
มาสามมาสาม
เขาไม่มาแล้วเขากลับมาแล้ว
อาสาม
R301 here.
มีแล้วพี่ได้เมื่อกี้เลย
กัดลายด้วยนะ โอ้โห
ข้าวจุงเบย
ไม่เห็นเหรอ หิวข้าวเหรอ
กลับไปแล้วเหรอ
เล่นแรง
Gotta hop over
ใช่
นี่น่าจะ
here.
ผมอยู่ข้าว
ได้เล่น
Tempo. I need an extended sniper mag.
ปืนกลสองกระบอก ตลอดเลยวะ
ทำไมอะพี่ซองไม่ดีเหรอ
เจออะไรอีวาเนี่ย น่าจะเอาอ้วนเล่นอีวาแม่งมันไป
เอาเลยผมว่า work นะ แต่แม่ง มันไม่เหมาะกับกลางโลกเดี๋ยวเออ
มันจะไม่โกงอ่ะดิถ้าอ้วนเล่นอีวา
เออ
มันจะเหมือนเอาตัวไปแลกเหมือนตัวทั่วไปอ่ะ
เออ
วันนี้คุณเทลล่ามาแล้วยังนี้
อีวาสู้กับแบบ
เมื่อวานผม ไม่ได้อัดไว้ให้ตอนนี้ผมบอก
อย่า
อยากได้เป่าอ่ะ
เมื่อวานฝากวันคนในแชทคลิปให้ไม่รู้ได้ยัง
เดี๋ยวหาให้ ผมค้าแบตนะ
เอาเลยพี่ได้เป่าแล้ว
คุณเทล่าน่าจะยังไม่มา
My name is Hel เอนั่นเหรอ ใช่ปะ
ใช่
เออ แน่ใจว่าวันนี้อยู่ไหมมันก่อนหน้านี้เห็นนะ
น่าจะไปนะ เมื่อวานว่าเขาก็ไปประมาณช่วงนี้แหละ มีช็อตกันโบไหม
เออใช่ครับเดี๋ยวหลังจากตัว
ไม่มีครับผมยังโหลอยู่
Hand X น่าจะเซ็นกัน ตอนนี้ก็เข้ากันได้ดีนะ
เอานานายออกดีกว่า เขาเล่นนานายปะ
เออผมตัวที่เดิมอ่ะ
ไม่เลย อาสาม
ผมอยู่แล้วว่าฟิเจอร์เหมือนเดิม
เอ๊ะเขาโดดลงมา ไอพี่อ่ะเขาน่า
ผมพร้อมยิงนะ
ฟูละ
Shields are recharging.
ออกซ้ายเหรอ
ใช่พี่ใช่อยู่ข้างล่าง
ผมก็พร้อมสู้อยู่นะ
พร้อมสู้กัน
เขารู้อยู่ข้างล่าง เขาเดินขึ้นมาละเขาเดินขึ้นมาละ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมเปิดให้
ใช่อยู่ข้างหลัง
ข้างหน้า
อ่ะโอเค
เขามอง
เดี๋ยวนั้นเกาะขาวเลย เราเอ้ยเราเน้นเหลือหนึ่ง
เลยหมดเลยหมดซาคู่ซาคู่ซาคู่
ซากหมดเลยซากหมดเลยอยากได้จำไป
ผมจำไปแล้วไปที่ปาไปแล้ว
มา มาซาคู่เลยโดนไป96
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย หน้าปั๊มว่ะ
เดี๋ยวเอ้ยมอสไวไป
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
เลเวลนั้นเจ็บมากอยู่หลังนี้ตัวเดียวบนผีเลเวลนั้น สวยหลังหน้าตัวเดียว
หมด
สวย
We find ourselves inside the next ring.
ยิงเข้าเลือดไป97
Death will have to wait.
มีคนมา
ที่ไหน
ในนี้บนยาน
ทับกรอบไปทับกรอบไปโอ้มอส
อ่า
สวยสวยรอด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 
ได้ได้ได้
ยื้อไว้ยื้อไว้
ก็หิวให้เต็มอะ
ผมสับกรอบแบบมี
มีแก๊สปะ โอ้แต่บ้านโง่จัดเลยวะต้องมันเล่น
ไม่โง่ไม่โง่ไม่โง่
Area.
ผมพีถูกผมพีคู่
เดี๋ยวผมกดแป๊บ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 ตรงนี้
ชุบ
เรื่องหน้าเดี๋ยวโดนไหม
ได้พี่
My vision is
โอ้โห
โอ้โห
ให้ผมเอาตัวท้ายนะ
เอาเลยเอาเลย
ไปเลยไปเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
We can get deep.
พี่เอาแต่พี่เจ็บมากพี่อะ
ออกเต้เจ็บมากออกเต้เจ็บมากล้ม
สวยสวยเหลือที่พี่คนเดียว
พี่เจ็บมาก
หน้าผมตัวท้าย
อยู่ข้างหลัง
พอสอยู่ หมดสวย
ก็มาดิวะ
อยู่วะ
มึงมาเติร์ดไข่วะ
Introducing a new variable.
ไม่เข้าสักทีมึงรออะไรวะ
เขาได้ยินเสียงผีมั้งเพราะว่าแต่ปกติถ้าได้ยินเสียงผีก็คงรอรับกันแหละ
โลกเลย
กลัว
Administering medical aid.
โอ้ยแล้วผีอยู่นานนานต้องขอบคุณเลย
ใช่
เหลือเชื่อไอ้อ้วนมึงไม่ปั๊ม ยิงยิงกูต่อ
<laughs>
ยิงสวนมันยังเข้าเลือดอยู่เลยจะตายแล้วอ่ะ ไม่ปั๊ม
อ๋อคือมันไม่ปั๊มแล้วแบบมันยิงมายิงใช่ไหม
Recharging shields.
เออมันไม่ปั๊มแล้วมันพีคเลยเพราะว่ามันเจ็บหมดเลยที่ยิงเข้าเลือดตัวหนึ่งไป 97
เมื่อกี้ ใช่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 ผมยิงปัดเท้าเจ็บมันนะ
97เลย แม่งไม่ดอก
เออ ไม่น็อกมัน
Recharging shields.
ทามมิ่งแหละเลือดหนึ่ง
เมื่อกี้เสี่ยงไหมยิงปั๊มก่อนก็ได้แต่ปั๊มมันก็เหมือนแบบว่าให้มัน reset ให้มอเล่นแทนได้ไหม แต่พี่ก่อยังไม่แตกไงเหลือบาน
Shield
ก็ได้อยู่
ไป พอละ
ป้ายโกโก้
พี่เปากับม่วงอ่ะ
Barrel stabilizer here.
กับม่วงเต็มอะพี่เปา
Level 3.
มันดรอปพี่เดินมาจะได้ใกล้ ไป
เออไปเอาดรอปนู่นไหมไปเอาไอ้ดรอปปะ
ไปเลยไปดรอปอยู่นะ
โกโก้ โกโก้ let's go นู่น
Going to examine this area.
มีใครถือ energy ไหมในกล่องผมดูอะ
ไม่มีพี่ ในกล่องมีนะในกล่องมี40อยู่กล่องไหนวะสักกล่องหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยววะ
ได้ละ
อยากได้ไม่คิดเบย
ท็อปฟอร์มน้อยกว่าดีดอท <laughs> จะพูดความจริงเลย
เขาปรับเป็น performance mode แล้วดีจริงๆนะ
ว้าว
ปรับเป็น performance mode แล้ว
ปั้ง
frame ไม่ drop เลยอะ
เฮ้ย
ของไอ
stream แล้ว
เวียตนะ
stream แล้ว frame ไม่ drop เลย
เออเดี๋ยวผมลองว่าเพราะว่าผมชอบเปิดแบบปิดแม่งเลยกันเ
ใช่
ปิดไปเลย
ปิดไว้ดูว่าเกมมันเริ่มยังไงไม่ผมแค่เปิดไว้แบบเกมมันเริ่มหรือยังไง
เปิดเสียงอะเด็
พี่เปาอ้วนกลับมาตีมันโกงอ่ะมันไม่ใช่โกงครับแต่ว่าเอออ้วนมันต้องใช้เล่นเล่นโลหน้าไง
ต้องคลิกขวา
ซึ่งถ้ามันใช้เล่นอีวาอย่างเงี้ยมันก็ได้แหละแต่ว่ามันมี
เศร้า
delay โล่ที่จะเปิดขึ้นมาเข้าใจไหมเนี่ยสมมติถ้าแล้ว เนี่ยเกิดมาปุ๊บเนี่ยกว่าโล่จะขึ้นมามันประมาณวิหนึ่งอ่ะ
เอ้ายังไม่เปิดเหรอ
เลยต้องมาเล่นปืนที่แบบว่ายิงทีละนัดอ่ะ
Bridge is here. We need the key card.
อ๋อในเกมนู้นนี่หว่า หาคีย์การ์ดกัน
<laughs> ลงนะซาวเบกาวมันทับกับเพลงที่ผมฟังนะ
เออหลอนเกม อ้าว
ผมไม่ชอบเสียงเกมทับไปหลัง ไม่เจอแล้วตรงนี้
ไม่เจอเหมือนกันเช็คตรงนี้แบบมัน ชอบเจอนี่
If you need me, I'll be. I suspect we will find something here.
ไม่เจอ
ได้อะไรมาที่ประเทศอ่ะ
เจอปะเคเบิลพี่แครอท
เครเปอร์
เอา skin สีฟ้าปะที่ผมใช้เยอะ
โอ้
ไม่ลุมยิงอะไม่ลง
ได้โปรด please
Kraber here.
<laughs> ไม่ฟ้านะที่ทอง
เอ่อ ใส่อะไรบ้างไว้นะ
ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันละ
There's a Bocek here.
เออจริงๆถ้าไม่เสีย timing ยิงวัดกันยังไงก็ได้แรกนะในเบอร์เทิลเนี่ย ส่วนใหญ่มันเล่น timing ที่แบบว่าคนอื่นเขาหันหลังให้
เดี๋ยวละอยู่ท้ายเมืองนะชายาน
อยู่ท้ายสุด
Yo, got the key card. Let's get moving.
ไปคีย์การ์ดโกโก้ ไปซ้ายได้ยินเสียงเท้ากึกเดียว
ผมว่ามี ผมว่ามีผมว่ามี
เดี๋ยวผมดูให้ไม่รู้เลย
เปิดละ
Got the vault open.
ยกม่วง โบม่วงเก็บละโบเหมือนกัน
Shotgun bolt here. Level 3.
ไม่มีเป๋า
ไม่มีไม่มี ไปบอนไซไหมโอบอนไซ
อง ได้นะเออ
ไป
มีจำอะ
There's a beautiful jump pad just sitting here.
ระวังมัน ดักอยู่ข้างบนนะ มันจะเห็นอยู่ตรงเนี้ย ฝั่งซ้าย
We could check out here.
อยู่ข้างบน มั้งไม่รู้นะ
โอ้ยขอบคุณ100 bit ครับแลคโตสซามะ สด
ไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่มี
เรื่อยๆเลย เราไม่ต้องคาบอะไรเนาะ
ไม่
And your next champion is right here.
6ตี้เราอะ
If you need me,
จะไปเล่นวงนั้นปะ
I'll be defending my
เล่นไหนดีกว่า
ทำอะไรวะ
location.
วันนี้มันไม่ได้ดี
Hitting the eject button.
จำใช้ไปแล้วนะไม่มีออกนะ
อ่า ระวังนะเช็คกัน
เช็คอยู่ทุกมุมเลย
Must go faster.
ไม่มีใครมีหมวกหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่มีที่เช็ควงเลยเหรอ อ่ะมันเช็คได้
เราเช็ควงไม่ได้
เออยังมองไม่ได้ดิ
แผ่น2อันนั่นไหนอะ
น่าจบตรงนี้วะ
What do you think is over here?
Ultimate accelerant here.
แล้วแต่บางทีมันก็ดึงมาหาเราอะ
อืมอยู่นี่ก็ได้นั่งยาวๆ
นี่ไปกัน
Introducing a new variable.
ไม่มีใครรักเราเท่าชีวี
อยู่ได้แล้ว <laughs> อย่าพูดดิ
<laughs>
ใครหนอรักเราเท่า
อ๋อเออนั่น จำบทผิด
ผมจำได้ชื่นใจ
เอ้ยนี่ไง
ฮะ
We are inside the next ring.
นี่ไง กินได้
A net positive result. Independent variable added.
อ่ะ ในรู Caustic มีอะไรบ้าง
จะเปิดประตูให้พี่ซอกัน
มีแก้วน้ำ
พี่ขังเขาหรือวะมานี้
มี
Closed door here.
อันนี้มี reload อันนี้
Yo, we should just check out that care package.
มีแมงมุมด้วยนะแต่แมงมุมมันออกยากอะ แต่หลักๆก็มีแก้วน้ำมีค้อนแล้วก็มีแมงมุม แต่ลูกเล่นมันเยอะ reload อยู่นั่นแหละ What the fuck ไม่ เนี่ยมันมีอันนี้ด้วยการได้เคเบิลในแข่งนี่เพิ่มความได้เปรียบไหมเพิ่มครับ
บ้านซ้ายอะ
อืม
ตึกซ้าย
ไป คุมนั่นปะ
We find our... We should conduct a search right here. Gotta hop up here. Tempo.
ก็หนึ่งนัดล้มได้ถ้ายิงเปิดยิงเข้าตัว ก็ดันได้เลยอ่ะมัน ปืนมันแรงอ่ะ
Incoming replicator. What a marvel of science. Adding another gas trap.
ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้
Leave your gas trap behind.
เขาซัดกันนั้นนะ มีจำปะ
ใช่ มี
แต่ผมว่าเขาแค่คอปะ
There. I've added a variable.
มั้งแต่เรากดหัวมันได้ถ้าอยากไป ตรงไหนดีวะจำ
Throwing jump pad.
ก็ตรงนี้เลย
แค่กดได้ยิงได้นะ
ผมน่าจะได้ปั้งหนึ่งอ่ะ
เออเอาตัวไหนพี่เรื่องไม่เห็นวะ
พี่ล้มเลย
Subject down.
ลูกซอง
เอาวะต้องเอานะเพราะว่ามันน็อกหนึ่ง
ได้เอา
ใต้บ้านพี่
เฮ้ยมีคนมาที่เลย
ผมต้องปั๊ม ฮะ
โอเคโอเค
ว่าต่อยแตก
ไปช่วยหลังกัน
ตรงมาผม
ซ้อน
ช่วยหลังกันช่วยหลังกัน
ตอน
เดี๋ยวผมไปหา
ไม่ต้องช่วยเหรอ ช่วยเปล่า
ตัวนี้
ช่วยไป
มา
ว่าต่อยแตกว่าไม่ได้ปานไม่อยู่หลังโดมเนี่ย มาตีให้
มาแล้วมาแล้ว
reloading
ไม่มีจำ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 
เราไป
ล้ม
มีจำ70เปอร์70เปอร์ เอ้ย30เปอร์
อันนี้ติเราใช่ปะ
เดินไปเลยก็ได้ เดินติดเราเดินไปเลยเดินไปเลย
ผมปาติไปหน้าประตู
แล้ววิ่งมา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 แล้ว
ลอง
ผมปาระเบิดใส่ประตู
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำ
เขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วสองตัวเขาเล่น
ผมว่า โอเคโอเค โอเคโอเค
Recharging shields. I still see everything. Placing an independent variable.
ครับ
Clearing medical Administering medical.
เสียงเป่าขาดปะ
ไม่นะได้ยินอยู่นะ
ตอนไฟอะตอนที่ถามว่าช่วยไหมอะตอนนั้นมอสได้ยินชัดปะ
ได้ยินอยู่ข้างนอกนะที่ใหม่
โอเค
ไม่ได้บอกให้มาช่วยแต่ไม่นึกว่าจะไม่มาช่วยเพราะ
เออ
ไม่ผมต้องถามว่าคือที่อยากรู้คือว่ามันใกล้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมต้องพี่
มันพวก มัน
เออ
ไม่ก็พี่คอว่ามันดันไงมันดันพี่
เดินหลังไกล
เอ้ยผมอาจจะเอา
แล้ว
โอเค
มันล้มได้ผมอาจจะเอามันล้มได้แป๊บนึงนะ
ไม่มันมีข้างนอกอีกนะ
123โอเค
ปล่อยแล้วข้างบนอ่ะ ข้างนอกก็มี
ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้โอเค
รอ รอเล่นวงก็ได้มั้ง
โอเค
แต่ก็มีคนมาแถว
เออ
เพราะว่าถึงแม้ว่ามันคือมันไม่มีใครเข้าบ้านได้ไงมันมีแก๊สทุกประตู
นี้น่าเยอะแล้วอ่ะ เออ ถูก
แต่ก็นั่นแหละ
เปิดน็อก
นั่นในกล่องมีอะไรอีกวะ
ก็ดีนะ
เฮฟวี่มากมาย แบตมีเท่าไหร่กัน
แบบมี
I shield battery here.
ห้า
อ่ะเก็บไปหนึ่ง
Shield battery here.
ทำไมเก็บไปอันหนึ่งผมมีหก
โอเค ไปดอกนะ
Hit the ejector seat.
ถ้ามัวยิงกันเหรอยิงกันตรงไหนวะเนะ
อืมเหมือน ป่าทองพี่เปา
Backpack here. Level 4. Don't worry, it won't slow you down.
I will take that.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียอะไรวะ
What?
กลับมาเหรอ
เออ
ไอ้เฮียหัวใจจะวาย
ฮะ ฮะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ
ไอ้สัตว์
จำสแกร์โดด
อยู่ๆมันก็ดับมาตรงนี้อ่ะ
นึกว่าเพื่อนไอ้เฮียเลย
What the fuck
ข้างบนเหลือคนเดียวนี่อย่างเงี้ยขึ้นข้างบนไหม
มันจะมีเพื่อนมันจะมีไอ้นี้มันอะดิมีคนที่ยิง
ได้นะ
คนเดียวมันเหลือคนเดียวอะฮะมันยิงเหรอไม่ยิงลงมาเหรอ
มันอะ
ถ้าผมยิงเองนะ
มันยิงกันไม่ใช่เหรอจังหวะนั้นอะไม่งั้นแล้วมันจะลงมาทำไมอะ145ตัวหนึ่ง
มัน
มันจะลงมาเก็บไปนี่เปล่า
ขึ้นจะขึ้นเปล่าจะขึ้นเปล่าเพราะว่าผมล็อกให้ได้มันจะพลิกไม่ได้อะ
มันจะลงมาเก็บ ลองดูก็ได้มา
มา อีทีพีอะ
ทีพีมันไม่พลิก
สามตัวได้เฮีย
4 145 145เป็นกันหรอ
ลงมาไม่เอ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 ามุมเฮียเกิน
ไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะโอเค ไม่เอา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  เออ
จำเฮียเอาพี่ลองจำผม
เออเออเออ
เขาปาระเบิดดักก็เรียบร้อยแล้วตรงนั้น
ที่อะไรเนี่ยฮัลโหล
บอกอยู่ลองจำ
ไม่แบบทำไมมันอยู่ตรงนั้น
ตกมาจากฟ้า
ก็ไม่รู้
ฟ้ามาสี่ได้ยัง
ผม
โอ้ยจำโคตรเท่อะ
70 80 ไปแล้ว
จำโคตรเท่อะ
Shooting at me. Charging on my shields.
เอเบอร์กระสุนจะหมดแล้ว
วงฝั่งนู้นอะไปเล่นฝั่งนู้นไหม
บ้านนู้นน่ะเหรอ
เออ แต่ช่างมันเถอะ
ผมว่าอยู่นี่ไปก่อน ขอ drop Kraber แบบผมต้องเตรียมเปลี่ยนปืนแล้ว
เออ ยิงออฟเทนไป50
In progress.
ก็มาดิกูมี jump pad เป็น cover อะ
แล้วไปไม่หายเหรอ
ไม่หายมันยิงทิ้งละมันยิงทิ้งอยู่มันยิงทิ้งอยู่
โอเค
มันยิงทิ้งอยู่ ก็มาดิวะมี jump pad เป็น cover
รอดูวงนะรอดูวง
Charging on my shields.
พี่มาง้างยิงได้นะพี่ยังถ้ากระสุนลายเยอะ
อืม
jump pad ได้นะ
cover ว่ะ
cover ไง
ถ้าผมขึ้นนะว้าย เฮ้ยเต้งผมขึ้น10โคตรไว
ได้เหรอ
มันแอบมองอยู่อะ
ไหนอะทำไงไอ้ติ๊บสองครั้งอะ ติ๊บไปสูงอะกด spacebar E เหรอ
รอคลิป YouTube เพื่อนวันนี้ครับ
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยคลิปยูทูบก็มา
YouTube อีกแล้วเหรอ
กด E แล้วก็ space bar รัวๆ
ทั้งหมด
E space bar รัวๆเท้าต้องติดพื้นเท้าต้องติดพื้น
E หรือ spacebar รัวๆตัว
E แล้ว space bar รัวๆ
ตัวนี้รัว
เออนั่นแหละ
เออนี่ออกได้แล้ววะ
อ้าวปาทำไม่เป็นเหรอ
โอ้ย
ปาทำไม่เป็นเหรอ
โอ้
เป็นอันนี้มันเป็น
วงอยู่นู่นนะ
เฮีย เอ้าเราจะแพทอยู่อย่างนี้นะ
<laughs>
เด็กๆดูไว้นะครับ E เรา spacebar รัว
ด้านบนได้เปรียบกว่า ไอ้สะพานฝั่งนู้นน่ะสะพานฝั่งนู้นน่าเล่นนะไม่ก็บ้านฝั่งนู้นน่ะ
สะพานเนี่ยนะ
เออไอ้ด้านในที่คราฟก็ไอ้นี้ได้นะ
We move this way.
มันยิงคอนว่ะมันซิปเล่นว่ะ
สนใจเล่นเล่นเล่นตรงที่คราฟเปล่าทุกคนเล่นตรงนั้นเปล่ามันอยู่ในวงนะ
ได้ได้
Find something.
ได้จำไปเลยปะ
นิดนึงอ่ะแล้วเราก็เอาบ้านนู้น
If you need me,
เดินมาก็ได้เดินมาก็ได้
จำไปเลยปะ
be defending the
โอเคจัด
มันอยู่ขวาสองตีอะซ้ายตีเดียว
เดินเดินเดินพร้อมกันเดินพร้อมกัน
เดินมาแล้วนะ
พร้อมเราไม่มีหาข่าว มา
ระวังติ๋ม
5 35หายไป4อ่ะ
30 seconds.
4 32แล้วมีติมิกตี้หนึ่ง ลง
มีงูมาแล้วนี่
อาจจะระวัง ด้านในมีด้านในมี
เออข้างในมีข้างในอยู่ได้
ผมไป
โอ้ข้างบนยิง
โอ้ย
Taking fire.
ตรงเรานั่งยืนไม่ได้เลยวะ ผมเอาด้านบนล้มได้แต่ล้มแล้วไงวะ
เออ
10 seconds remain.
ต้องตีอ่ะ
เราเล่นได้ใช่ปะตรงนั้นอะ
เล่นได้
แต่น้อยใช่ไหม
นิดเดียวเนี่ยแค่นี้
โอ้โห
Charging up my shields.
อยากตีไหมล่ะ
แป๊บนึงผมอาจจะเอาล้มได้ตัวหนึ่ง ไม่ล้ม
ข้างในมี3ตัว
เอาจริงนะ ถ้าที่เล่นมันน้อยมากๆอ่ะ ผมปาติดไล่มันได้นะเว้ย
ได้ได้ เออได้นะ
แบบ เราวงบีบเสร็จเราวงบีบเสร็จ
แต่ เออเราเออ
ตีแล้วเลยบ้างมีโดมอยู่
เออเดี๋ยว ปาโดนไปลึกๆได้ปะ
โอ้ไม่
เห็น มันเห็นได้ว่าไอ้สัตว์ทางหกทองเหรอ
น่าจะสโคปพองแหละ
อ่าเอาของทอง
ถ้าไม่ใช่สโคปพองก็
เอ็มหลอกเอ็มหลอกทองเหรอไอ้เหี้ย
สิ่งนั้นแหละ ระวังโอ้โหผมว่าใช่จากเลือดมอสอะ
ผมทองนะถ้าผมโดนข้างหน้ายิง
โอ้ใช่ไหม
Gas trap.
แต่เราก็ไล่ที่มันได้เลยนะ
ได้นะ ทำบับเบิ้ลไปก่อนนะ
เอ้ยหรือว่าเราจะมันมีที่เล่นที่ดีกว่านี้ไหมวะมันน่าจะดีสุดปะ
เราเล่นได้สะพานได้
ไม่แต่ว่ามันอะช้าสุดเพราะว่ายังไง
แล้วก็เราฆ่าช้าอยู่ดีวะ
ผมอยากฆ่ามันว่ะผมอยากฆ่ามันแบบเปล่า
เออ
เดี๋ยวเราปา bubble
เออข้ามมัน
เข้าบับเบิ้ลนะ
ไป ใกล้ๆมันอะแล้วเดี๋ยวผมปา ulti เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอชาร์จให้เพิ่มมันแม็กกว่าได้ป่ะเดินยิงให้มันแม็กกว่าอะไม่มีดำป่ะ
ตอนนึง ผมจะยิง sniper ให้ล้ม
ไม่
เอายิงไม่ได้เลย
อ่ะไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ขออีกนัดนึง
สองนัดละ สามละ
ยังยังยัง
ก็ไม่ได้ไปละ
หิวปั๊บหิวปั๊บหิวปั๊บ
20วิ
Getting health back.
เอาไงเอาเลยวะ20วิทำงานทำเวลา
หลังจากฮิวเสร็จไปเลย
ไปเล่น ไปเล่นหลังไอ้เหี้ยนี่เรารับหลังป่ะ
ไอ้เขียวเขียวอันนั้นได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราสไลด์ไปเขียวเขียวกันเห็นปะถ้ามัน peek เราก็ไอ้นี้
ลงมันดีกันไหมไปเลย
ไม่เป็นไรมาเลยมาเลยมาเลย ผมปาติดเข้าไปในบ้านมันไอ้เหี้ยมันยิงผมวะด้านบนอ่ะ เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยสวย
เอาก็เอาวะ
ผมปั๊มผมปั๊มผมปั๊ม
โดนโดนยิง
เราควรเข้านะ
ได้ได้เลย
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าก่อนนะ
โอเคมาเอาผมเข้าขวาให้
สวยตีเซตได้
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมไปที่ผมไม่ได้พูดหรอกน้องพูดไปอย่าว่าเอาเป็นต้องเก็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างบนอยู่เลย
วิ่งมา
ได้มาหลบหลังนี้ได้ปะ
ไปเลยไปเลย
ได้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  เนี่ยตีใครตีมันโอ้รถปักไอ้เฮ้ย
ไม่ไงวะ
แฮกแหละแฮกผมว่าแฮก
โอ้โหเฮ้
โดดลงมาแล้วตัวหนึ่งโดดลงมาแล้วตัวหนึ่ง
ย อะไรเข้ามาตุกเอง
ดึงได้นะดึงได้นะ
ไม่ได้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 พี่ไปดูเลย
เฮ้ยเชี่ย โดนไป45โดนไป45ไม่มีแก๊สว่ะ
รออยู่แล้วนะ สวยเปล่า
50 50 50
ลงมาลงมา
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตัวนั้นน่ะนั่นน่ะลงมาแล้วมั้ง
ตายตาย ไม่ได้ไม่ได้ต้องตายวงมา
เข้ามา มาตีให้
ผมฟูฮิล5 วิ
หลังมาหลังมาหลัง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 พี่อยู่
หลังมันปีนหลังปีนแล้ววะ
เขาแตกเขาจะแตก
เฮ้ยมันวอลโว่เราผมกดหัวได้
เข้ามาเข้ามาเจ็บตัวเลยอะ
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้ได้ พี่น้องพี่น้อง ไป
แบงแบงแบงหมดหมด
สวยเหลือตัวเดียวตัวนี้ ตามมัน
สวย
ผมว่าแฮกเว้ยไอ้ระเบิดอะไอ้ที่บนอะ
มันปาลงมา
มัน
มันมี
มันคือตีบนใช่ไหมที่ปักอ่ะ
ใช่ใช่มันคือที่บนเว้ยพี่มันระเบิดมันแม่นเกินไปเว้ย
โอ้ยเกิดมันไม่มีมุม
ระเบิดแฮกได้เหรอ
มันแม่นเกินไปพี่มันปาโดนที่เป่าปาอักปักโดนผมปาเธอไม้โดน
You are the Apex Champions.
ไม่มันระเบิด
แบบ
ไออาร์คคือมันคือตี้มันจริงเหรอหรือว่าตีข้าง
ที่มันที่บนพี่ที่บนไม่ใช่ตีข้างผมโดนจากข้างบนด้วย
มุมมันไม่มีให้ไอ้นี่นะเว้ยมุมมันไม่มีให้ปักอย่างนี้นะคือเรานั่งชิดชิดไอ้นั่นอะคือมันไม่มีมุมยิง
มันมี มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมไม่ได้ชิดเว้ยผมเดินแบบ เดินเดินฉีกซ้ายนิดนึงอ่ะ
แล้วมันมีมุมแล้วมุมมอสเห็นข้างบนเหรอถ้าเห็นก็แสดงว่ามันเห็นมันก็เห็นเหมือนกัน
ไม่ ไม่ได้มองข้างบนเลย แต่คือ
แล้วมาจากข้างบน
แต่มาจากข้างบนใช่
แต่ มุมที่พี่เห็นนะคือมันมาปักแบบงงจัดเลยปักได้ไงวะ
ไอ
เนี่ยปวดหัวเลย
เวลาโดนปักมันจะบอกใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนคนปลามันชี้ไปทางข้างบนเว้ยมันชี้ไปทางตรงๆอ่ะมันชี้ไปทางตรงๆอ่ะ
ไม่ ไม่น่าแหกตกน่าจะลัคกี้เฉย
มันไม่ได้ชี้ไปซ้ายขวา
น่าจะดวงอะ
เอ๊ะแต่มันเกินไปปะวะไอ้เหี้ย อย่างงงเลยโดนปักเฉย
红娘，今朝要拜拜拜拜，花椒要拜拜拜拜，照要拜拜拜拜，领导要拜拜拜拜。